บีจีโก้นี้ไปที่สนามลีโอสเตเดียมครับ เป็นไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับ โดยก่อนเกมจะเริ่มขึ้นครับดาโก้ทาเซฟกี้ครับได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนมีนาคมและก็เมษายนจากโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับ โดยมีนาวากาศโทปีพงษ์ผิวอ่อนครับ brand ambassador ของโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับมามอบรางวัลให้ถึงสนามลีโอสเตเดียมเลยครับ โดยเกมในวันนี้ครับบางกอกกลาส เอฟ ซี นี่ไม่มีวสันต์ ฮมแสนครับที่ติดโทษแบนครับสะสมใบเหลืองครบตามกำหนด ทำให้เจษฎากรเหมแดงนี่ถูกโยกมาเล่นเป็นแบ็คขวาส่วนแบ็คซ้ายเป็นหน้าที่ของสุภชัยคมศิลป์ครับแล้วก็ผู้เล่นในแนวรุกตรงกลาง ณรงค์จันทร์เสวกได้ออกสตาร์ทเป็นผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงครับ กัปตันทีมทั้งสองทีมครับอองรีโจเอลแล้วก็เป็นทางสุภชัยคมศิลป์ครับ กองหน้ายังเป็นโกชิโอคุโบะ จับคู่กับเรนโดโอลิเวียร่า เกมในครึ่งเวลาแรกณรงค์จันทร์เสวกได้ยิงครับแต่ว่าบอลไปฉลับ แนวรับของราชบุรีไปเข้ามือของอุกฤษวงมีมา ออกสตาร์ทเกมนี่บางกลาส เอฟ ซี นี่เปิดเกมรุกเข้าใส่ทีมเยือนทันทีครับแล้วก็มีโอกาสอีกครั้งลาสลัดไคมบี้ได้ตักบอลโด่งมาถึงโกชิโอคุโบะมงแต่ว่าบอลมันหลุดกรอบออกไปครับ ได้โอกาสมงโล่งๆครับหาพื้นที่ดีเหลือเกินครับสำหรับโกชิโอคุโบะแต่ว่าลูกมงเขานี่ยังไม่เป็นประตู บอลมาทางกลับขวาลาสลัดไคมบี้ครับได้เปิดอีกครั้งครับแต่ว่าจังหวะนี้นี่ ยิงนกเลยครับ สำหรับ กองหน้านามิเบีย เรโนโอริเวล่าครับเปิดบอลมาแล้วก็ อุกิตวงมีมานี่พยายามออกมาตัดบอลครับแล้วก็มาหลุดมือครับ จังหวะสุดท้ายไม่มีนักเตะบีจีสอดเข้าไปทำประตูได้ครับ โดนแนวรับของทางราชบุรีสกัดบอลทิ้งออกมาได้ บุกหนักครับ เรนโด ได้ยิงอีกครั้งครับทีนี้บอลไปเข้ามืออุกฤษครับทุบทิ้งเลยครับไม่กล้ารับ เป็นนักเตะที่มีช็อตมหัศจรรย์ให้เห็นอยู่บ่อยๆครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่ ทำครับแต่ว่ามายิงลูกนี้โดยณรงค์จันทร์เสวกครับ ยังไม่เข้ากรอบ ราชบุรีนี่ลงไปตั้งเกมรับลึกครับทำให้ต้อง ยิงไกล ลูกฟรีคิกของเฮอร์เบอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับฉลับแนวรับออกหลังไปโอ้โห เกือบไปแล้วครับบางกอกกลาสบุกเพลินไม่ได้ครับ เพราะว่าราชบุรีมีคนนี้ครับ เฮอร์เบอร์ตี้เฟอร์นันเดส อีกคนครับเป็นบรูโน่โลเปสได้โอกาสยิงไกลครับแต่ว่า บอลข้ามคานไปไกล ช่วงท้ายเกมณรงค์จันทร์เสวกได้ยิงอีกครั้งครับแต่ว่ายังไม่เข้ากรอบครับ ผิดหวังให้กับลูกยิงของตัวเองครับสำหรับณรงค์จันทร์เสวกแล้วก็หมดครึ่งเวลาแรกครับบางกอกกลาส เอฟ ซี เสมอกับราชบุรีมิตรผลอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ บุกหนักบุกเยอะครับแต่ว่ายังทำประตูไม่ได้สำหรับบางกอกกลาสมาในครึ่งหลังครับเจนกีนากาซาโตะก็เปิดมาให้ทางเฮอร์เบอร์ตี้ ล็อกเข้าขวาข้างไม่ถนัดแล้วก็ยิงครับแล้วก็ฉลับเป็นนฤทธิ์ทวีกุลครับ พยายามจะพุ่งปัดทิ้งได้โอ้โห บอลเปลี่ยนทางครับ สุภชัยคมศิลป์ เปิดไปหน้าประตูบอลเลยมาถึงเจษฎากรเหมแดงจับบอลจังหวะแรกไม่ดีแล้วก็ตัดสินใจยิงด้วยขวาครับแต่ว่าบอลไปเข้าข้างหน้าต่างโอ้โห เสียดายครับเจษฎากร บอลเปิดมาสวยครับจากสุภชัยแต่ว่าจับบอลจังหวะแรกไม่ดี ลูกสกัดของเอกลักษณ์ทองกฤษก็เกือบเข้าประตูตัวเองครับ มาอีกครั้งทางลาซัสคาร์บี้ลากตัดเข้าในแล้วตัดสินใจยิงด้วยขวาครับแต่ว่าบอลไปเข้ามือของอุกฤษวงมีมาเซฟได้อีกครั้ง โอ้โห มาอีกครั้งครับเฮอร์เบอร์ตี้ได้ยิงแต่ว่านาริทวีกุลครับไม่พลาดครับ วันนี้ไม่ค่อยได้ออกแรงเซฟเยอะเท่าไหร่ครับสำหรับนาริต เรโดโอริเวล่าครับปั่นโค้งมาโอ้โหไปเข้ามือของทางอุกฤษอีกครั้ง พยายามจะปั่นให้โค้งเข้าเสาสองครับธนาสิทธิ์ศิริผลาได้บอลแล้วชี้ไปหน้าประตูให้เลโดโชย สอดขึ้นมาโมงจังหวะนี้ครับหลุดกรอบออกไปนิดเดียวครับยังทำประตูไม่ได้สำหรับบางกอกกลาส ผมเข้ามามงเต็มศีรษะเลยครับสำหรับ ทางเรโด ลาสลัดได้บอลเปิดมาให้ธนาสิทธิ์แปดก็ยังไม่เข้ากรอบอีกครับโอ้บางกอกกลาส โอกาสติดๆกันหลายต่อหลายจังหวะครับแต่ยังไม่เป็นประตูครับ ลาสลัดได้บอลอีกครั้งควบมาทางกาบขวาเปิดไปหน้าประตูบอลเลยไปถึงโอ้โหโอลิเวล่าครับ พยายามจะตวัดยิงแต่ว่าบอลข้ามคานไปไกลครับ ลาสลัดมาอีกครั้งบอลไปที่ธนาสิทธิ์ได้ปั่นโค้งด้วยซ้ายครับแต่ว่าบอลไปเข้ามืออุกฤษวงมีมาครับ บรูโน่โลเปสได้บอลลากตัดข้างในแล้วยิงด้วยขวาครับโอ้บอลไม่เข้ากรอบ แลกกันมันนะช่วงท้ายเกมดาโก้ทาเซฟกี้ลงมาเป็นตัวสำรองไหลไปให้ธนาสิทธิ์สิริพลาจ่ายเข้ามาหน้าประตูมันสุดเส้นหลังไปแล้วครับเบาเหลือเกินเข้ามืออุกฤษ ลาสลัดมาทางกาบขวาอีกครั้งตักโด่งไปหน้าประตูให้เลนโดโมงโอ้โหอุกฤษครับ พุ่งเซฟไว้ได้อย่างเหลือเชื่อครับบางกอกกลาสไม่ได้ประตูขึ้นนำ บุกหนักทีเดียวครับใส่เกียร์ห้าแล้วบางกอกกลาส จะเอาให้ได้ครับ มาที่สุภเสกเปิดโค้งไปหน้าประตูได้โมงโดยแมทธิวสมิธครับแต่ว่าบอลไม่เข้ากรอบอีกแล้วครับ เกือบไปแล้วครับ บางกอกกลาสขยับมาเรื่อยๆครับใกล้เข้าประตูเข้ามาทุกทีครับโอกาสหลายจังหวะของสุภเสกไก่แก้วได้ยิงก็ยังหลุดกรอบไปครับ ถือว่าทำเกมรุกได้วูบวาบเหลือเกินครับลงสนามมาในครึ่งเวลาหลังสำหรับทาง สุภเสกลูกยิงของทางใหญ่นินวงก็ยังข้ามคานครับโอ้โหแลกกันมาเลยครับคนละ หมัดสองหมัดมาที่พีรพงษ์ไหลไปให้ดาโก้ทาเซฟกี้ได้บอลเลี้ยงตัดข้างในแล้วก็ยิงเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับบางกอกกลาส เอฟ ซี ขึ้นนำไปแล้วครับ ยิงลูกนี้ด้วยเท้าขวาครับ เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปนี่ แฟนบอลทั้งสนามต้องคารวะครับสวยงามเหลือเกิน โอ้โหดูครับ ได้บอลมานี่หาจังหวะแล้วแต่งเข้าขวาครับโอ้โหบอลพุ่งเข้าเสียบสามเหลี่ยมเลยครับบางกอกกลาสลูกยิงจากปลายเท้าของทางดาโก้ทาเซฟกี้ครับสะใจเหลือเกินครับบางกอกกลาสโอ้โหสุภเสกนี่ตามเอาอีกทีครับโอ้โหสะใจเหลือเกินครับบางกอกกลาส กำลังจะเก็บชนะได้เป็นนัดที่สองติดต่อกันแล้วครับ ถือว่าเป็น super sub ครับวันนี้โอ้โหดาโก้ทาเซฟกี้ครับ แม่ ยิงได้ งาม หยดงดงามเหลือเกินครับ ดูครับชมอีกครั้งครับให้ดูเต็มๆแล้วโอ้โห บอลมันพุ่งเข้าหาสามเหลี่ยมเลยครับยิงด้วยขวา เต็มเท้าเต็มข้อเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มตาข่ายเลยครับโอ้โหสามแต้มเต็มๆกำลังจะได้ครับบางกอกกลาส เอฟ ซี ครับ สามแต้มสำคัญนี่ชนะนัดนี้จะขึ้นไปรั้งรองจ่าฝูงของตารางไทยพรีเมียร์ลีกครับนี่ฮะ สวยงามอย่างนี้แม้แต่พื้นหญ้าต้องโค้งคารวะครับ ไม่ครั้งไม่พอบางกอกกลาสมาทางกาบขวาสุภเสกเปิดไปหน้าประตูแล้วเป็นลาสลาโดเข้าชาร์จลูกนี้น่าผิดหวังเหลือเกินครับ แม่สอดเข้ามาดีครับจังหวะเข้าทำสวยแต่ว่าจบยังไม่ได้แล้วก็ประตูชัยของดาโก้ครับทำให้บางกอกกลาส เอฟ ซี เฉือนชนะราชบุรีมิตรผลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
Yeah, and now I feel very well. <laughs> I feel very well because uh, I think that uh, the both teams we did a, a good game. Uh, maybe we create more chances.
Uh, more situations, but, but, um, but I think that uh, the last minutes, the last minutes, uh, this situation of, of Darko that that, uh, that scored the goal. I feel that maybe, maybe that I said a little bit, uh, we deserve a little bit more, but. Uh, But uh, I think that in general we did a good game. We was attacking all the time. We have to be careful with the counterattacks of Ratchaburi because they are very powerful in, in counterattacks. I think that we control these kind of situations. We control also set pieces in, in the field. That is another strong point of them. And now I feel very well because I we are in the second position, one point down from, from Buriram. I think that is a very good position for us. Um, and then also we finished these three games with seven points. I think that is a very good register, very good achievement for us. Uh, and then now we have to think in, in get the, the another three points uh, against uh, Chainat. I want to say to my players congratulations because they're fighting a lot. I have to do two substitutions for two players that was injured because I think that the reading of the game was so high. Um, and then uh, that I said, uh, I am very good now, very excited. I think that was a, a very good, a very good game. And then also uh, say thank you to our supporters because uh, we feel, we feel, we feel the support of, of the people that come into to uh, Leo Stadium. And this day uh, we are more people in the stadium, and the, I think that this is this is uh, so good for us. And then this is the goal that, that we have in the in the club, no? That this day coming, coming more people, and the and the people enjoy enjoy the match, and, and I feel I feel very happy because I think that uh, we do the things well, and after that the score was, was positive for us.
ก็สำหรับความรู้สึกตอนนี้ก็รู้สึกดีมากนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าทั้งสองทีมเนี่ยเล่นดีทั้งคู่นะครับ แต่ว่า บี จี เนี่ยรู้สึกว่าทีมเราเนี่ยสามารถสร้างโอกาสได้มากกว่า แล้วประตูของดาโก้เนี่ยก็เป็นประตูที่รู้สึกว่าทำให้เราสมควรที่จะได้สามแต้มมากกว่านะครับ ก็ทั้งเกมเนี่ยรู้สึกว่าเราทำได้ดี เพราะเราสามารถสร้างโอกาสบุกได้ทั้งเกมและสามารถป้องกันการ counter attack ที่เป็นจุดแข็งของเขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการ set piece ที่พยายามจะบอกผู้เล่นทุกคนตลอดว่ามีความอันตรายจุดนั้นนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในอันดับที่สองรองจากบุรีรัมย์หนึ่งแต้มนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถเก็บได้เจ็ดแต้มจากสามแมตช์เป็นความรู้สึกที่ดีมากครับ แล้วก็ในจังในจังหวะเกมเนี่ยที่ค่อนข้างเร็วทำให้เราต้องเปลี่ยนผู้เล่นสองคนที่ได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมนะครับ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเกมเนี่ยเป็นเกมที่ตื่นเต้น แล้วก็อยากจะแสดงความยินดีกับผู้เล่นทุกคน เพราะรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยทำงานหนักและสมควรที่จะได้เจ็ดแต้มนี้ แล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเชียร์เข้ามาสนับสนุนพวกเราในสนามแห่งนี้ รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยเข้ามามากขึ้นมากขึ้นในแต่ละแมตช์ซึ่งเป็นเป้าหมายอย่างหนึ่งที่เราอยากจะเล่นฟุตบอลให้สนุก ให้ทุกคนเข้ามาแล้วมีความสุขและหลังจากกลับบ้านไปเนี่ยทุกคนมีความสุข ตอนต่อจากนี้ก็เป้าหมายเราคือพยายามเก็บอีกสามแต้มที่ชัยนาทให้ได้ แล้วก็ทำงานหนักต่อไปครับ
Yeah, when, when you play three matches in one week, you have to try to manage these kind of things. No? I think that uh, it's very important in these kind of matches finish with a very, very good team, with good players, that players that can make the difference. And then I think that our plan was good against Army and was good against uh, now Ratchaburi. And then, okay, lucky or not lucky, sometimes the lucky, we have to look for the lucky, and today we find. <laughs> And then, uh, and then is that I said, I think that uh, Ratchaburi, in my opinion, did a very good game also, uh, because they, they, they create chances, they create situation of, of danger to us. Uh, but, but I feel that we create a little bit more chances at the end of the, of the game. I think that, uh, that, uh, that we find the, the, the lucky that we are looking for during all game.
ก็อย่างที่บอกครับว่าเราเจอ สาม เกมเนี่ยใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยเราก็ต้องจัดการวางแผนให้ดีให้ครอบคลุมทั้ง สาม แมตช์นะครับ ก็รู้สึกว่าเราเตรียมทีมได้ดีแล้วทั้งแมตช์กับอาร์มี่แล้วก็กับราชบุรีนะครับ แล้วก็มีผู้เล่นที่สามารถมีความสามารถเปลี่ยนเกมได้ทั้ง สอง เกมนะครับ ถ้าถามว่าโชคดีไหมก็อาจจะบางครั้งเราเล่นฟุตบอลเราก็ต้องมองหาโชคแล้วก็โชคดีที่วันนี้เราก็เจอนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยเล่นได้ดีทั้งคู่นะครับ อ่าราชบุรีเนี่ยสามารถบุกใส่เราแล้วก็สร้างโอกาสกับเราได้เหมือนกัน แต่ว่าเราก็สร้างโอกาสได้มากกว่าแล้วเราก็ได้ประตูในช่วงท้ายเกม ซึ่งถ้าถือเป็นโชคดีก็ถือว่ามาจากโชคดีที่เราวางแผนมาครับ
Yes, yes. I, I save some information to my players, useful information in order to try to, to stop him, because I, I know him very well. I, I had advantage that I know very well uh, the style of, of, of playing of, of Ratchaburi, and then I think that this information was good, but I think that w- this was not determined because, okay, we won one zero, but maybe Ratchaburi can win one zero also, because uh, I think the coaches, we can, we can say to the, to the players which is what will happen during the game, which is the, the strong points, uh, try to do our job, but after that the players, they are the, they are the that they play, no? And then in these kind of situations, obviously they decide and they can score in, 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 in one individual action. I, I was, I was waiting one game like this for going back or maybe more. Sometimes Ratchaburi defending very deep, uh, but I think that we resolved well the situation.
ก็เรื่องข้อมูลนะครับก็ได้บอกผู้เล่นนะครับ ว่าวิธีการหยุดฮิเบอร์ตี้เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มีข้อมูลต่างๆเนี่ยพยายามจะบอกผู้เล่นต่างๆ เพราะว่าน่าจะเป็นข้อได้เปรียบของโค้ชที่รู้ข้อมูลผู้เล่นหลายๆคน ก็เป็นหน้าที่ของโค้ชนะที่ต้องบอกว่าใครจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเกม หรือว่าทีมตรงข้ามเนี่ยจะเล่นยังไง แต่ว่าพอถึงในสถานการณ์จริงเนี่ยก็อยู่ที่ผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะไปเล่นในสนามว่าเป็นยังไง อย่างในเกมนี้ก็อาจเราชนะ หนึ่งศูนย์ เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่ราชบุรีเนี่ยอาจจะชนะเรา หนึ่งศูนย์ เหมือนกันนะครับ เป็นจุดเล็กๆนิดเดียว แต่ว่าโค้ชก็เป็นผู้เล่นที่ต้องบอกว่าเป็นคนที่ต้องบอกว่าจุดแข็งกับจุดอ่อนเป็นยังไงครับ
Okay, well, uh, first of all, I, I want to, to congratulate our players because I think they did an excellent job and the game has been very good, very good. But uh, at the last minute, uh, Tasevski is amazing, amazing player who can score a, a very, very big goal. So I think nobody, no, nobody can say to this. We only can, can, can congratulate, congratulate Bangkok Glass because they won the game, and, and th- thanks to Tasevski with this very big goal that we cannot do nothing against this goal.
ครับโคโค่นะครับบอกว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะก่อนนะครับว่าเกมนี้ต้องบอกว่าเราเสียประตูในในช่วงสุดท้ายจริงๆ แล้วก็ต้องยอมรับว่าเป็นประตูที่ Amazing มหัศจรรย์มาก ซึ่งตรงนั้นต้องยอมครับว่าว่าเราเราเสียจากลูกที่ที่จากผู้เล่นที่ยิงได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ก็ยินดีกับกับผู้ชนะก็คือบางกอกกล๊าสด้วยครับต้องต้องต้องยอมรับลูกนั้นจริงๆครับ